โอมุชูเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตรงที่หนองจองคำนะคะ เดี๋ยวมีคนถามว่าจังหวัดอะไรจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เราพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ร้านนี้ก็คืออยากจะบอกว่าอร่อยมากๆนะคะ
ปิ้งบอกแล้วกัน
ใครที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็อย่าลืมแวะมากินกันนะคะ ร้านก็จะตั้งอยู่ตรงใกล้ๆกับธนาคารออมสินนะคะ อยู่ซอยเดียวกันนะคะ มากับแผลแพร่น้องม่อนนะคะ
ไปซุงอ้อ
ไม่สุกอ้อไม่สุกอ้ออุมุชูเปอร์
มูชเปอร์มูชเปอร์ค่ะ
เดี๋ยวมีอีกคนหนึ่งนะคะ ก็จะทักทายว่าไงเดี๋ยว
เอาเชอเปอร์
อุมุชูเปอร์มากับน้องฟริงนะคะ วันนี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะโอ้
อุ้ยขอโทษ
ขาไก่นี่ได้แบบ
ร้อน
เริ่มเทิมเลยนะคะดูสิ น่ากินไหม
จริง
น้องมอนก็สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่เหมือนกันเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวไก่เหมือนพี่มดค่ะ
โอ
พี่มดบอ้กว่า confirm
ต้มยำ
ค่ะ
ขอชิมน้ำซุปก่อนนะ
อะไร
สั่งแล้วสั่งเลย
เล็กต้มยำมาพี่
อืม
เอาเล็กต้มยำไก่ครับ
อร่อย
แซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวมะระ
มีใครอีกคนหนึ่งนะ
มะระไก่
ลุงลุง
คนเฒ่าค่ะ
ผมลุงก่อน
<laughs> ขนาดตื่นขึ้นมาสภาพแบบนี้แล้วนะคะรู้สึกทำไมเราพูดอย่างนั้นอะ <laughs>
อืม
นี่ค่ะทุกคนเช้าๆเมื่อวานไปกินอะไรมาทำไมต้องกินก๋วยเตี๋ยวแต่เช้า
เมื่อวานนอนเช้าเกิน
อืม
หลับเช้าเลยเมื่อวาน
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
นี่นะคะ
ตี 2 จ้า
ตีหนึ่ง
สวัสดีค่ะคนเฒ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
<laughs>
คุณผู้ชมเปอร์สวัสดีค่ะคุณท่าน
ตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้วโอ้ตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้ว
จะไหว้กี่รอบ
ไว้ก่อน
โอ้เดี๋ยวพริกเขาน่ากินมากนี่ค่ะ
ดู
เดี๋ยวหนูปรุงนะเพราะว่าร้านนี้ก็มากินประจำก็จะรู้รสชาติอยู่นะ
อุ้ย
มาไม่อยู่
ใส่พริกซะ3ช้อน ไม่น่าจะอยู่มั้งคะ
โอ้โอ้โอ้ตายมีดราม่าแล้ว
โอ้ย
บอกว่าลีน่าจัง่อ่ะแล้วทำพี่เขาหกด้วยนะ
นี
เหมือนอะไรนะ
ลิ้นน่าจะ
ลีน่าจัง
พอละ
ห้ามตัวเข้าร้านใช่ไหมเขาปิดป้ายกัน
หมูเด้งเหรอ เอ้ย
ก็มันหมูเด้งหมูเด้ง
ไม่
ไม่ใช่ดีน่าจังไง
เขาชอบกินที่แบบมดอ่ะแต่เขาเทแบบหมด
อืม
ใช
แก้ว
่
หมดแก้วนะก็เกินไปกินก็กินไม่หมด
เนี่ยเขาโยกเนี้ย
เขาชอบกินพริกจริงๆที่เจอเขากำลังนั่นแหละเขาไปถ่ายอะไรนะครับ
อืม นี่น่ากินไหม
ของเป็นต่างอย่าง
นี่ลองชิมของพี่ดู
ขออนุญาตนะคะ
อร่อยแน่นอน
อือหือ แซ่บ
แซ่บไหม
แซ่บมาก
<laughs>
เมื่อเติมอะไรไปเนี่ยน้ำตาลได้เหรอ
ยังไม่ได้ซื้อเด็กอันนี้อันสองอย่าง
อ๋อ อือหือ กินตีนแต่เช้าเลยมด
กล้าโดนกล้าจะโดนหรือเปล่า
เดี๋ยวหนูกินตีนก่อนนะคะ
อร่อย
ตีนไก่ค่ะ
เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละอยู่ด้วยกันน่ะ
ทุกคน
ดูดิปกติมันต้องต่างเป็นไหลเป็นพันแล้วนะดูดิ
ถังขยะมันไปไหนอ๋ออย่างนี้ นี่ค่ะทุกคน
เพจก็เลยนะ
ดูพริกพี่มดก่อนค่ะ
ก็ดู ถูกแล้วนะว้าวสั่งอะไรกันคะ
ต้มยำตีนไก่
พี่ได้สั่งอะไรคะพี่ได้คะ
ต้มยำตีนไก่
เนี่ยคะโอ้
แต่ของน้องฟิงอะไรอ่ะ
ตีนไก่
ของน้องปิ๊งอะไรคะ
น่องไก่กับหมูกรอบ
นี่ไง
อุ้ยน่ากินน่าของน้องปิ๊งเนี่ยแย่งของน้องปิ๊งกินดีกว่า
นี่ จัดเลย
สั่งเพิ่มสั่งเพิ่ม
นะคะ มันก็แซ่บอยู่นะแต่แบบ
แล้วก็เอาพริกอีกอันหนึ่งแล้ว
ช้อนเดียวพอละ แล้วใส่นี้ พี่คุก โอ้ถูกไหม มา เส้นนี้ของเขานี่คือนุ่มมากๆค่ะ
one two three
ฮะ
โอ้โห แซ่บบอ
อืม
พี่มดกินพริกเยอะมากอ่ะ
อืม อร่อยมาก นี่ขาไก่นะคะแบบ นอนแบบเท่ๆเลย
มีขาคน
อ้าม แย่งพี่มดอีกอันหนึ่ง
อืม
เอ้ยแค่หมูแค่หมูแค่หมู แค่หมูหมดแล้วเหรอ
อืม
ไม่น้อยจัง
มีเดี๋ยวน้องไปเอามาให้อีกค่ะ
อร่อยอ่ะ น้ำซุปเขาหวานมาก
อร่อยต้องกินเยอะๆนะ
ถ้าหวานมากนี้แปลว่า มันหวานเกินนะ <laughs> อร่อยมาก
กินเหรอ
อร่อย
กินแบบ
กินหวาน
มันแห้งๆได้ไหมวะ สองวันเป็นแหละ สองคน สองขวด
อืม เหลืออีกเส้นหนึ่ง
อันนั้นอะไรอ่ะพี่มด
<laughs> ตีน เราจะต้องกินตีนนะ
ไหนขอดูชัดๆดิ
ฮะ
ดูชัดๆดิตีน
เนี่ยคือตีนอุ้ย นี่
โอ้โหพี่มดสุดยอดว่ะ
อืม อร่อยเนาะ
อร่อย
กระดูกเขาเปื่อยเนาะ
เปื่อย
ไม่ค่ะ เจ้าของมาแล้วใช่ป่ะ ไม่ใช่
ใช่ พี่ชาติสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
กรอบกรอบเนี่ยหมูกรอบ
อีกคำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้น้องม่อนกินละ
แซ่บ
แซ่บ
คนละนี่กินก๋วยเตี๋ยวอย่างน่ารักอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวรวยนะเดี๋ยว โอเค
อืม
<laughs>
อืม
น่ากลัวนะ
ไม่ใส่พริกเหรอ
ใส่นิดเดียวพี่
น้องกินเส้นหมี่เหรอ
ใช่ค่ะ อร่อยมากร้านเนี้ย
อร่อยจริง อร่อยไหม
อร่อยเนาะชอบกินเลือดมัน
เอาไหม
ไม่กินเหรอ
ไม่ <laughs> ทุกคนค่ะ หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะ เราก็มาเติมของหวานให้กับร่างกายค่ะ ที่นี่คือที่ไหนเราไม่รู้นะคะ มันอยู่ตรงซอยหนองจองคำค่ะ เพิ่งรู้ว่ามีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านเขาเนี่ยคือน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ พอดีว่ามันมาร่มรื่นเนาะ
ใช
ร่ม่รื่นมาก จากเป็นสวนแบบแนวแคมปิ้งเหรอ ไม่ใช่มั้ง
ข้างหลังเป็นแบบ
มันเป็นสวนเป็นสวนอะ
ลำน้ำ
มันทำน้ำอุ้ยเขามีอาหาร ด้วยนะคะ เขามีแบบ เมนูเยอะมาก โอ้ยสองคนนี้น่าทำอะไรกันคะ
นั่งสวิตจิ๊ดจิ๊ด
จูจี
เจ๊เจ๋
เปิดตัวเปิดจะเปิดตัว
อุ้ย
เออควรจะเปิดได้แล้วนะ
เปิดตัวโอ้ยอุ้ยพี่ฟิงจะขโมยแมวไม่จอด
ทาสแมวพี่ฟิงอ่ะ
คุยเออเขาโอ้มันมีแมวด้วย
มีแมวต้องมี
มีอาหาร
มีตัง
อ๋อ
พี่มดนี่ไม่เข้าตีมแล้วนะ
คือ
เออ
พี่แมวก็จับพี่มดก็จับกินอยู่แมว
พี่ตีมสีเหลืองอย่างเดียวอะ
เนี่ยตะวันนี่สิมึง มีฝรั่ง มีแขกอยู่
พี่มดไม่เคยมาร้านนี้เหรอ
โอเค ไม่เคยร้านเขาสวยมากแล้วก็
มันนอกมันนอกเออ
มันมีลำธารตรงนี้นะคะ
ดูมีร้านดีมากขนมปังนะ
เนี่ย เย็น ร่มรื่น
ขนมปังอร่อย
เนี่ย
แต่พี่มดไปรับ
โอ้แบบเพิ่งรู้แน่ๆเนี่ยมันเรามานั่งกินกาแฟตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่เราไปแบบชมธรรมชาติจับปูจับหอยจับปลานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็รอเมนูที่เราสั่งมาก่อนค่ะ
ร้านเขานี่
เนี่ย ร้านเขาน่ารัก
ถือว่าวันนี้ไม่มีลูกค้านี่สุดๆนะปกติเยอะมากแน่น
เนาะร้านน่ารักเนาะ
แน่นเอียดเลยแหละ
เนี่ย พี่ก็เปิดตัวเมียพี่สักทีสิ
ปกติร้านเขาแน่นเอียด
มันจ๊ะน้องรีบไป
เนี่ย นะ นั่นไง นั่นไง เออ
เนี่ย
ฉันรักเธอ
เนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวดราม่าต่ออีกเนี่ย
สานฝันป้าๆไงที่เขาบอกว่า
สามฝาป้าป้าสามฝาป้าป้าแบบ
เออ
กดได้ไหมรีโมทเนี่ย ปิดก่อน ปิดไว้ก่อน
พี่เหมือนผีดิบที่ <laughs> ผีดิบที่แบบยังใส่หมดยังไม่ค่อยเต็มอ่ะ พอได้แล้วพี่ ดู ยิ่งถ่ายยิ่งเล่น <laughs> อ๋อแต่มันมีทันเดียวก็ไม่เป็น
ใช่โหชิลมากเลยเนาะ
ดูสิ เนี่ยเรา แบบแนวอารมณ์แบบเหมือนอยู่ในต่างประเทศอะดูต้นอะไรนะ
อืม มานอนเล่นอะไรเงี้ยสบายเลยอะ
เขาเรียกว่าต้นอะไรได้นะ ต้นหูกวางเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่เขาบอกว่าอะไรนะ ทำไมเขาถึงบอกว่าให้ปลูก
ห้ามปลูก ไกลบ้าน
ใกล้ใกล้บ้านเหรอ
ไกลจากตัวบ้าน
อ๋อ เพราะว่ารากมันเยอะเหรอ
โอ้ยแต่ว่าต้นแบบเนี้ยแถวบ้านหนูหนอนมันเยอะ
อ๋อ น่าจะมีอยู่เลยเนี่ย
แต่ว่า มันร่มเงามาก
มันร่มรื่นเนี่ยดูเด็ดฟังเสียงน้ำอ่ะโอ้ยมีปลาด้วย เห็นไหมฟิตเห็นไหมเห็นปลาไหมหนู
โอ้
เนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นปลาไหม
อุ้ย ปลาน้อยอ่ะ
เอ้ยปลาเล็กปลาน้อยไปทอดกรอบด้วย
นี่ เอ้ย เนาะ
โอ้ยเนี่ย
แล้วน้ำใสมากเลย
เขาอนุรักษ์เหรอหรือว่าอะไรอะทุกคนเห็นปลาไหมขนาดเราอยู่ไกลๆเนี่ยยังมองเห็นเลยเนี่ย
น่าจะอนุรักษ์มั้งพี่
เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่เลยปลา
อืม แต่ตรงนู้นอ่ะปลายน้ำหนูเห็นเด็กๆไปตกปลาอยู่
แต่ก็เห็นเขาจับอยู่นะ
อืม
อันนี้มีสวิงนี่เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย หนึ่งชาม ประกอบ จะเอาไหม
ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็จะไปเอา ของที่เราสั่งไว้นะคะได้แล้วที่นี่ชื่อร้านอะไรนะ
Little Good Thing
Little Good Thing
ชื่อน่ารัก
น่ารัก
มีฝรั่งมาเยอะ
ใช่ฝรั่งมาเยอะนะคะ นี่ ขึ้นไปขึ้นไป ขนมของเขาเยอะมาก นี่นะคะติดถนนเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เราเข้ามาข้างใน นี่ขนม
ช่วยกัน
อันนี้ขนมเขาเรียกว่าขนมอะไรนะ
อะไรอะซาวาโดเหรอ
สวัสดี
ไม่รู้เหมือนกัน
ขนมเยอะมากค่ะ มีเมนูหลากหลายนะคะ
ดูเมนูให้พี่ม่อนแป๊บนึง
นี่อันนี้ก็คือ ที่เราสั่งนะคะนี่น่าจะเป็น ชาเขียวมัทฉะนะคะของน้องม่อนค่ะ ส่วนนี้น่าจะเป็น อะไรอ่ะนมเหรอ ไม่แน่ใจนะคะ ขนมที่สั่ง นี่ น่ากินมาก เดี๋ยวเราเอาของก่อนนะคะ น้ำม่อนเขาบอกว่ากินมัทฉะครั้งแรกเหมือนกินเลยนะ
กินหญ้า ถ้าเคยกินหญ้ามาก่อนกินได้อะ
อ๋อ
พี่พิงให้นาต้าชิมหน่อย
จะดูว่าเหมือนหรือเปล่าเรา
เพราะว่าพี่เนี่ยกินยากกว่า
ไม่มันต้องกินเพียวๆ
น้าเคยกินเหรอ
ถ้าเพียวๆอะได้
อ
อันนี้มันืใส่นมโอ๊ต
ม
อืม
อื
นมโอ๊ตมันจะ feel แบบ
ม คุ้นๆเลยอ่ะถ้าไม่มีนมนี่คือใช่เลยอ่ะโอ้ยอร่อยนะวิตามินครบถ้วนนะ
ย่านะ
ตอนนี้เลิกกินแล้ว
ต้องไปกินอีกอันหนึ่งก็คือขี้ควายอ่ะ
ที่ติดใจมัทฉะละสิ
อร่อยเนาะ
นะฮะอืม
ขี้ควายที่เขากินกันอ่ะ
หนูชอบนมโอ๊ตอยู่
แต่ถ้าไม่กินเพียวพี่ไม่ไหวนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยไหมขนม
อร่อยค่ะพี่
เป็นไงบ้าง อันนี้ลองชิมอันนี้ น้องฟินลองชิมว่า
อืม
ขนมอะไรนะเค้กหน้าไหม้ใช่ไหม
เอานะ เค้กหน้าไหม
ชีสเค้กหน้าใหม่
อืม
อร่อยใช่ไหม
ต้องกินกับน้ำ
จริงเหรอ
อืม
อืม
เหมือนพี่เน
อืม
มันเลี่ยนไหม
ดูลุงตะตัก
นิดนึง
เนี่ยอยากกินอันนี้มากกว่า
ลองลองดูอ่ะให้มอนใครสั่ง
อืม มันมัฟฟิน
ให้มด
สั่งพร้อมอะไรกินเลย
กินเลยกินเลย
ให้มดกินดีกว่า
กินเลย
พี่ขอกินสักหัวนะ
โอ้โห
สักหัว
เกือบจะหมดแล้วเนี่ย
เอาหัวน้อยๆนะ
ขนาดน้อยนั่นอ่ะ
โอ้ยดูมันเยอะมากเลยอ่ะ
เป็นไงฟิง
อร่อย
มัน
อืม
ที่ร้านมีอะไรเพิ่มไหม
เป็นไงบ้างคะ
เค้กเขาอะเหมือนเดิม
อืม
อืมนม
อร่อยมาก
อร่อย
ข้าวร้านชาลีมากเลยข้างนอกเป็นครีมแบบ
ใช่
นุ่มมาก
อย่างอื่นยิ่งอร่อย
ข้างล่างคล้ายๆกับไอเนี่ย
อะไร
มันเป็นอะไรมอฟเฟิลเหรอ ไม่รู้อร่อยมาก
มันเป็นไอแครกเกอร์
เกอร์
ไปแล้วก็กล้วยมากมดต้องลองกินโอ้อันนี้อร่อยมาก
อืม
ถ้าจะวางไว้เซนมอนนะเนี่ย
นี่ของเรา
อร่อยครับ
เนี่ย ถ้าเรื่องกินขนมไม่ต้องให้น้องมอนชิม
สายสาย
อืม
น้องกับฟิงอ่ะไปด้วยกันได้อะ
เนาะ เรื่องของคาวไม่เท่าไหร่แต่ของหวานนี่ต้องถึง
ขอให้บอก
อืม
ก็วันนั้นไปกินบ้านทงไทยเนาะ
ตอนนี้ขอเติมพลังก่อนนะคะ
กินจนแบบ
ชาร์จแบตแป๊บหนึ่งค่ะ
อันนี้